ถามก่อน หนูอาบน้ำแล้วสวยไหมคะ สวยไหม สวัสดีพี่ๆก่อน เอา สวัสดีพี่ๆก่อน ไม่ใช่ชูก้านะคะ พี่ๆขา หนูจะได้อยู่บ้านคนเดียวแล้วนะ พรุ่งนี้แม่จะขึ้นเชียงใหม่แล้ว พี่ก้าอยู่บ้านเป็นเด็กดีนะลูก อยู่บ้านเป็นเด็กดีเฝ้าบ้านดีๆนะคะ คนมาให้เห่านะ ไม่ใช่ไปกระดิกหางให้หมดนะคะ เศร้า เศร้าอะไรอะลูก ไหน ไหนใครทำลูก อ้าว มดหนีอีก พี่ก้าเป็นไรอะหิวข้าวแล้วยังลูก ไป ออกไปข้างนอกกัน ไปข้างนอกไหม พี่ก้าสวัสดีพี่ๆยังอะคะ พี่ก้าสวัสดีพี่ๆยัง หนูชื่อชูก้านะคะ พี่ๆจ๋า หนูเป็นหมาแก่แล้วนะคะ หนูขี้เกียจเห่าค่ะ หนูเป็นหมาที่ไม่ชอบเห่านะคะ พี่ๆ ทำไมนั่งหน้างอตุกซุกนั่นน่ะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ เอานอนต่อลูก แม่อาบน้ำให้เมื่อวานชูก้าสวยไหม ถามพี่ๆดิ ชูก้าขนฟูเลยค่ะพี่ๆจ๋า <laughs> พี่ก้าจ๋า พี่ก้าออกมาชมสวนอีกแล้วนะคะพี่ๆ พี่ก้าโดดขึ้นบนนี่ลูก มาพี่ก้าโดดแล้ว เออ ปุ๋ยเก่ง เฮ้ย ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ใช่ พี่ก้ายังไหวอยู่นะคะ พี่ก้ากระโดดขึ้นศาลาไทยได้นะคะ วันนั้นให้แม่อุ้มนะคะ พี่ก้า ชมสวนใช่ไหมคะ อ๋อ บอกพี่ๆ บอกพี่ๆแล้ว ก้ามาชมสวนค่ะพี่ๆ รอหลังปีใหม่นะ พี่ๆจะได้เห็นน้องก้าอีกนะคะ ฝากพี่ๆติดตามน้องก้าด้วยนะคะ น้องก้าอายุเยอะแล้วนะคะ เฮ้ วันนี้พี่ก้ามาเข้าสวนกับแม่นะคะ พี่ก้ามานั่งเฝ้าแม่นะคะ แม่เปลี่ยนกระถางต้นไม้พี่ก้าก็จะมานั่งคุมแบบนี้ค่ะพี่ๆ พี่ก้าเป็นหมาที่ไม่ชอบเห่านะคะ เห็นไหมหมาบ้านข้างๆเห่าปัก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 พี่ก้าก็มองซ้ายมองขวา ประมาณแบบว่ามันเห่าอะไรของมึงประมาณนี้นะคะอุ๊ยแม่พูดไม่สุภาพนะคะ นะพี่ก้า ตามหาก้าอยู่ไหนทำไมไม่ตอบแม่อะคะ แม่ก็เดินหาก้าตลอดเลยอะ หนูไหนแม่นึกว่าหนูจะไปอาบแดดอะ ไป มาเร็ว มา ไปไหมนอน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 ไป โดนหลอกง่ายจังเลยเนี่ยพี่ก้าเนี่ย ไหนไป ไปไหน เอ้าไปไหนอะ จะกินใบไม้อีกแล้วเหรอลูก พี่ก้าจะกินใบไม้อีกแล้วเหรอคะ ไหนไป ไป มา ตามมาแล้ว จะเปาะเปาะเปาะ แหนจับหน่อยก็ไม่ได้เนี่ย หมาน้อยนี่ อ่ะอาบแดดอาบแดดโอเคอาบแดดเลยอาบแดดเลย หนูจะอาบก็ไม่เป็นไร อาบแดดเลยลูก หนาวใช่ไหมอยู่ในบ้านหนาวใช่ไหมคะ เอาอาบแดดเลย ไหนอะ ร้อนไม่ร้อน ไป ดูทำหน้า ดูทำหน้าดิ ดูทำหน้าดิ พาพี่ก้ามานอนอาบแดดค่ะ